เรื่องพรวันก่อนนี้อาตมาภาพได้เล่าเรื่องเมืองพาราณสี ซึ่งเป็นเมืองหลวงสมัยโบราณของแคว้นกาสี และทีนี้กาสีนั้นปัจจุบันนี้ก็ อยู่ในอำนาจของแคว้นโกศลก็เลยเท่ากับเล่าเรื่องแคว้นโกศลไปส่วนหนึ่ง และโกศลนั้นก็เป็นแคว้นสำคัญในสมัยพุทธกาลที่เป็นมหาอำนาจ เมื่อเล่าเกี่ยวกับเรื่องแคว้นโกศลแล้ว ก็คิดว่าควรจะเล่าเรื่องมคธไว้ด้วย เพราะว่าแคว้นที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนามากที่สุด ก็คือแคว้นโกศลกับมคธเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพก็เลยนึกว่า จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องแคว้นมคธสักเล็กน้อย แคว้นมคธนี่ก็ ปัจจุบันนี้เราเรียกว่าพิหาร รัฐพิหาร เพราะว่ามีวัดมากคำว่าพิหารนั้น ก็แผลงมาจากคำว่าวิหารวิหารแปลว่าวัด คือมีวิหารหรือมีวัดมาก เต็มไปหมดทั้งแคว้น ปัจจุบันนี้เมื่อแคว้นสมัยโบราณ สูญสิ้นไปแล้ว เหลือแต่ซาก มีวัดเหล่านี้มากก็เลยตั้งชื่อตามหลักฐานนั้นปัจจุบันเรียกว่าแคว้นพิหารหรือแคว้นวิหารนั่นเอง นี้แคว้นพิหารที่เคยเป็นแคว้นมคธสมัยโบราณนั้นก็เป็น ที่มีความเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาอย่างมาก ในสมัยพุทธกาลนี้ เราจะได้ยินว่าพระพุทธเจ้า ไปประดิษฐานพุทธศาสนาที่เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ ก็คือว่าเมืองราชคฤห์เนี่ยเป็นเมืองหลวงของแคว้นมคธ ทีนี้อาตมาภาพวันก่อนนี้ได้ให้ความหมายของ เมืองสาวัตถีที่เป็นเมืองหลวงของแคว้นโกศล แล้วก็ความหมายของเมืองพาราณสีไปแล้ว วันนี้พูดถึงเมืองราชคฤห์ก็เลยจะให้ความหมายของคำว่าราชคฤห์ไว้ด้วย ราชคฤห์นั้นบาลีเรียกว่าราชคหะ มาจากคำว่าราชะบวกกับคหะ ราชะก็แปลว่าพระราชาหรือพระเจ้าแผ่นดิน คหะก็แปลว่าเรือน เหมือนอย่างในคำว่าคหศาสตร์คหกรรมศาสตร์อะไรพวกนี้คหะตัวนี้แปลว่าเรือนหรือบ้าน อันนี้คหะแปลว่าเรือนบางทีเราใช้ว่าเคหะก็มี คำว่าคหะก็ตามเคหะก็ตามก็แปลว่าบ้านเรือนนั่นเอง เพราะฉะนั้น ราชคหะก็แปลว่า วังของพระเจ้าแผ่นดินหรือที่อยู่ของพระเจ้าแผ่นดินหรือเราจะเรียกว่าเรือนหลวงก็ได้ เมืองราชคฤห์ก็แปลว่าเมืองเรือนหลวงคือว่าเป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินมาหลายชั่วพระองค์ ก็แปลง่ายๆอย่างนี้เมืองราชคฤห์ แต่เมืองราชคฤห์นั้นมีชื่อ อีกอย่างหนึ่งว่าคิริพชะ คิริพชะคิริ ก็คือคีรีคีรีแปลว่าภูเขาอันนี้โยมก็คงทราบดีแล้วก็บวกกับคำว่าพระชะคิริพชะพระชะก็มาจากวัชะ ภาษาไทยกับบาลีนี่เวลามีตัววอแล้วเราชอบแผลงเป็นวอ วัชะก็เป็นพระชะในบาลีก็แผลงวอเป็นพอได้ พระชะหรือวัชะนี่แปลว่าคอก คิริพชะก็แปลว่าเมืองที่มีภูเขาเป็นคอก หมายความว่ามีภูเขาแวดล้อม เหตุที่ชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่าเมืองเนี่ย มีภูเขามากแวดล้อมอยู่ทั้งเมือง โยมไปก็คงจะนึกภาพออกว่า ไปที่ในเขตนครราชคฤห์แล้วมองเห็นภูเขาไปรอบด้าน ภูเขาที่ล้อมรอบเมืองราชคฤห์นั้นมีอยู่ห้าเขาด้วยกัน คือเขาปันดวะ ปันดวะนี่แปลว่าปันดอกบันดอกเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง แล้วบันดอกแล้วก็ภูเขาเวภาระเวภาระนี่ก็อย่าง ที่พระอรหันต์ท่านสังคายนาครั้งที่หนึ่งก็ทำที่ ถ้ำสัตบัญก็นคูหาที่ภูเขาเวภาระบรรพตเนี่ย ที่เขาเวภาระ ที่โยมเห็นกุฏิของท่านพระมหากัสสปะที่ท่านพระครูท่านชี้ให้ดู แล้วก็ภูเขาเวปุลละ ภูเขาอิสิคิลิอิสิคิลิเป็นภูเขาที่แปลว่ากลืนฤาษีแล้วว่าฤาษีไปที่นั่นไม่รู้หายไปไหนเลยคนก็เห็นเป็นอย่างนั้น ก็เลยเรียกว่าภูเขากลืนฤาษี แล้วก็ภูเขาคิชกูฏคิชกูฏนิยมจำแม่นแน่เพราะว่าได้ก็ไปขึ้นมาด้วยเองตนเอง ไปนมัสการ พระคันธกุฎีที่พระพุทธเจ้าเคยประทับแล้วก็ถ้ำสุกรขาตาก็อยู่ที่เขานั้นด้วย อันนี้เขาทั้งห้าเนี่ยแวดล้อมเมืองราชคฤห์อยู่ เขาเลยเรียกเมืองราชคฤห์ว่าเมืองที่มีภูเขาเป็นคอกหรือคิริพชะ บางทีก็เรียกว่าเบญจคีรีนคร เบญจคีรีนครก็แปลว่าเมืองที่มีภูเขาห้าลูก เบญจก็แปลว่าห้าคีรีก็เขาก็คือมีภูเขาห้า อันนี้ก็คือความหมายของชื่อของเมืองราชคฤห์ เมืองราชคฤห์ที่มีความหมายอย่างนี้แหละได้เป็นเมืองหลวงของแคว้นมคธ ซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจ ตั้งแต่ก่อนพุทธกาลมาในพุทธกาลจนกระทั่งถึงสมัยหลังพุทธกาลยั่งยืนมายาวนาน มาถึงกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่สมัยหลังก็คือพระเจ้าอโศกมหาราชก็ครองแคว้นมคธเหมือนกัน อันนี้ราชคฤห์นี้ มีเรื่องเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาหลายอย่างหนึ่งก็เป็นที่พระพุทธเจ้าประดิษฐานพุทธศาสนา คือพุทธศาสนาจะถือว่าเริ่มต้นจริงจังที่นั่นก็ได้ พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จเข้าไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารที่เป็นกษัตริย์ครองแคว้นมคธสมัยนั้น แล้วก็ได้อัครสาวกก็ที่นั่น ได้วัดแห่งแรกคือวัดเวฬุวันก็อยู่ที่นั่นที่ได้ไปเยี่ยมมาแล้ว แล้วเมื่อ พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว มีการทำสังคายนา ก็ทำสังคายนาครั้งแรกที่เมืองมคธหรือเมืองราชคฤห์นี่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมืองราชคฤห์เนี่ยมีประวัติเกี่ยวข้องพุทธศาสนามากมายเป็นที่ที่มีคำว่าแห่งแรกแห่งแรกหลายอย่างด้วย พระเจ้าแผ่นดินที่ครองแคว้นมคธณเมืองราชคฤห์นี้ ในสมัยพุทธกาลก็อย่างที่ได้เอ่ยชื่อมาแล้ว คือพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารนี่ก็เคยพบกับพระพุทธเจ้าตั้งแต่ตอนออกผนวด ตอนที่พระพุทธเจ้าออกผนวดนั้นได้ เสด็จผ่านมาที่เมืองราชคฤห์ด้วย แล้วพระเจ้าพิมพิสารได้เสด็จไปพบ แล้วก็ยังทูลเชิญว่าให้ พระพุทธเจ้าซึ่งตอนนั้นเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ได้มาขึ้นครองราชย์ด้วยกัน ช่วยกันในราชกิจการราชสมบัติ พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงรับ พระเจ้าพิมพิสารก็เลยขอคำปฏิญาณว่าเมื่อพระองค์ได้บรรลุ ธรรมวิเศษแล้วก็ขอให้มาโปรดพระองค์ก่อนด้วย แต่ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้ทำตามที่ได้ทรงปฏิญญาไว้หรือว่าสัญญากันไว้นั้น นี้เมื่อพระพุทธเจ้า ตรัสรู้แล้วแล้วก็พระเจ้าพิมพิสารได้ฟังพระธรรมแล้วก็ได้สำเร็จเป็นโสดาปัตติผล ก็ได้เป็นองค์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาตลอดมา เริ่มตั้งแต่ถวายพระเวฬุวันเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา แล้วพระพุทธเจ้าก็ประทับที่เวฬุวันบ้างแล้วก็มาประทับที่เขาคิชฌกูฏนี้บ้าง แสดงธรรมมากมายหลายครั้งหลายคราวซึ่งเป็นพระธรรมเทศนาที่สำคัญสำคัญ แต่ว่าเป็นที่น่าสลดใจที่ว่า พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยมีโอรส ที่เป็นรัชทายาทชื่อว่าพระเจ้าอาชาตศัตรู พระเจ้าอชาตศัตรู ต่อมาก็ได้ปลงพระชนพระราชบิดาเสีย ทำปิตุฆาตซึ่งเป็นบาปที่ร้ายแรง พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ย ที่จริงก็ มีชื่อที่ ว่ากันว่าตั้งให้เพื่อให้เป็นแก้เคล็ด คือโหรเขาทำนายไปแล้วว่า เมื่อประสูติออกมาเนี่ยจะ ทรงพระชนพระราชบิดา พระราชมารดานั้นก็ขอให้พระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ฆ่าซะตั้งแต่อยู่ในท้องคือไม่ยอมให้ประสูติ เพราะว่ากลัวจะเป็นไปตามคำทำนายของโหร แต่พระเจ้าพิมพิสารนั้นทรงรักพระราชโอรสมาก แม้แต่อยู่ในพระครรภ์ ถึงจะมีคำทำนายร้ายอย่างไรพระองค์ก็ไม่ยอมปฏิบัติตามก็ทนุถนอมรักษาพระครรภ์มาจนกระทั่งประสูติแล้วก็ได้ตั้งชื่อว่าอชาตศัตรู มีผู้แปลบอกว่าท่านตั้งแก้เคล็ดว่าไม่เกิดมาเป็นศัตรูหรือเกิดมาไม่เป็นศัตรูอะไรทำนองนี้ แต่ว่าอาตมาภาพดูคัมภีร์บาลีท่านแปลว่าเป็นศัตรูตั้งแต่ยังไม่เกิด แปลตรงกันข้ามเลย แปลว่าตั้งแต่ยังไม่เกิดอยู่ในครรภ์ก็เป็นศัตรูแล้วเพราะว่าตอนนั้นพระราชมารดาเนี่ย แพ้พระครรภ์แล้วก็อยากจะเสวยเลือดใน เลือดของพระเจ้าพิมพิสารเลย แล้วก็พระเจ้าพิมพิสารก็ได้ทรงสละพระโลหิตให้จริงๆก็เมื่อเกิดมาแล้วต่อมาก็ได้ เป็นไปตามที่โหรทำนายไว้ก็คือได้ ปลงพระชนพระราชบิดาที่ปลงพระชนนั้นก็เพราะว่าไปคบกับพระเทวทัต ตอนนั้นพระเทวทัตเข้ามาบวชแล้วก็ต้องการความยิ่งใหญ่ อยากจะเป็นศาสดาแทนพระพุทธเจ้าแต่ว่าตัวเองไม่มีกำลังพอ ก็หาทางที่จะ แสวงหาอำนาจ ก็ไปเกลี้ยกล่อมเจ้าชายอชาตศัตรูเนี่ยวิธีเกลี้ยกล่อมก็คือไปแสดงอิทธิปาฏิหาริย์เหาะมาลงที่พระเจ้าอชาตศัตรู แล้วก็ เอางูพันตัวมาใกล้ๆเจ้าชายอชาตศัตรูเจ้าชายอชาตศัตรูก็กลัวมาก พระเทวทัตก็มาปลอบโยนว่าไม่เป็นไรนี่เป็นไปด้วยฤทธิ์ของพระองค์พระองค์ปราบงูได้อะไรเนี่ยแล้วก็สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ เจ้าชายอชาตศัตรูนั้นก็ยังเล็กอยู่ตอนนั้นก็ไม่มีสติปัญญามากมายพอ ก็หลงเชื่อพระเทวทัต ต่อมาพระเทวทัตก็เกลี้ยกล่อมว่า เราควรจะได้มาเป็นผู้ปกครองประเทศ โดยพระเทวทัตก็จะปกครองคณะสงฆ์มาร่วมงานกันก็เลยให้เจ้าชายอชาตศัตรูเนี่ยปลงพระชนพระราชบิดา และพระเทวทัตก็พยายามที่จะ ปลงพระชนพระพุทธเจ้าก็ทำการกันมาอย่างนี้ สำหรับพระเทวทัตนั้นทำไม่สำเร็จ แต่พระเจ้าอาชาตศัตรูทำสำเร็จ พระเจ้าพิมพิสารก็เลยสวรรคตไปด้วยการกระทำของพระเจ้าอชาตศัตรู ทีนี้ ที่แคว้นมคธมีความสัมพันธ์กับแคว้นโกศล ที่เมืองสาวัตถีนั้นก็ขอย้อนไปเล่านิดหนึ่งอาตมาภาพได้เคยเล่าตอนที่เล่าเรื่องในอินเดียมาแล้ว ว่าพระเจ้าพิมพิสารกับพระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นน่ะ ได้เกี่ยวดองกันโดยที่ว่า พระเจ้าพิมพิสารก็ได้อภิเษกสมรส กับ ท่านน้องนางของพระเจ้าปเสนทิโกศล ส่วนพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ได้อภิเษกสมรสกับ น้องของพระเจ้าพิมพิสาร คือเป็นอะไรเรียกว่าเป็นพี่เขยของกันและกันใช่ไหมเลยก่อนเป็นแบบนี้ ก็เรียกว่าเป็นญาติใกล้ชิดสนิทมากแคว้นทั้งสองนี้เป็นมหาอำนาจด้วยกันแล้วก็อยู่ใกล้เคียงกัน เมืองราชคฤห์นั้น อยู่ห่างจากเมืองสาวัตถี45 โยชน์45 โยชน์นี่อาตมาภาพคิดออกมาเป็น ตัวเลขสมัยปัจจุบันหรือจะได้สัก900 กิโลเมตร ยังไม่ได้เทียบดูว่าปัจจุบันได้ตรงกันไหม900 กิโลเมตรโดยเส้นทางสมัยโบราณ อันนี้สองเมืองนี้ก็มีความสัมพันธ์กันอย่างนี้เป็นญาติกัน ก็ไปอ่านว่าโดยความเป็นญาติก็แคว้นทั้งสองนี่ก็มีสัมพันธไมตรีอันดีมีอำนาจมากด้วยกันแต่ว่าไม่เคยรบราฆ่าฟันกันมาเลยจนตลอดรัชกาล เมื่อพระเจ้าพิมพิสารถูกพระเจ้าอชาตศัตรูปลงพระชนไปแล้ว ตอนนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ทรงพระพิโรธมาก แล้วเรื่องไม่แค่นั้นคือพระนาง พระมเหสีของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยซึ่งเป็นน้องของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย เมื่อพระราชสวามีสิ้นพระชนสวรรคตไปแล้วก็มีความเศร้าโศกตรอมพระทัยมาก ไม่ช้าไม่นานพระมเหสีของพระเจ้าพิมพิสารซึ่งเป็นน้องของพระเจ้าปเสนทิโกศล ก็สวรรคตตามพระราชสวามีไป เมื่อทางพระเจ้าพิมพิสารและก็พระมเหสีสวรรคตพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ยิ่งทรงพระพิโรธมากว่าพระเจ้าอชาตศัตรูซึ่งเป็นหลานเนี่ยเป็นเหตุให้พระน้องของพระองค์เนี่ยต้องสวรรคตไป วิธีแก้แค้นของพระเจ้าปเสนทิโกศลก็คือว่า ตอนที่ น้องของพระองค์ได้ไปอภิเษกสมรสกับพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย พระบิดาของพระองค์ชื่อว่าพระมหาโกศลพระเจ้ามหาโกศล ได้มอบหมู่บ้านในแคว้นกาสีหมู่หนึ่งไปเพื่อไปให้เก็บเป็นภาษีเก็บภาษีสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายส่วนพระองค์ของพระมเหสีของพระเจ้าพิมพิสารที่เป็นน้องของพระเจ้าปเสนทิโกศล เมื่อ พระน้องของพระองค์นี่ สวรรคตไปแล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลพิโรธมาก ก็เลย ให้ริบเอาแคว้นไอ้หมู่บ้านในแคว้นกาสีอันนี้คืนมา พอริบเอาคืนมาพระเจ้าชาตศัตรูก็พิโรธเหมือนกัน ก็เลยประกาศสงครามกับพระเจ้าปเสนทิโกศลที่เป็นลุง ตอนนี้ก็เลยเริ่มเกิดสงคราม แคว้นโกศลกับแคว้นมคธที่เคยมีสัมพันธไมตรีอันดีกันมาตลอดนานการยาวนานตอนนี้ก็เริ่มเกิดสงครามขึ้น ในการรบครั้งแรกๆปรากฏว่าพระเจ้าชาตศัตรูเข้มแข็งกว่า ก็รบชนะ ตอนนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลก็คงจะมีพระชนมายุมากสูงเรียกว่าแก่แล้ว ก็สู้ไม่ได้ มาแต่อยู่มาคราวหนึ่งเนี่ย อำมาตย์ของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ไปในวัด แล้วไปได้ยินนายทหารเก่าคนหนึ่งซึ่งไปบวชเนี่ย ท่านคุยกันพระท่านคุยกันแล้วท่านก็องค์หนึ่งท่านก็บอกว่าเนี่ย พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ไม่ฉลาดเลยใช้วิธีรบไม่ถูกต้องจึงได้แพ้ทุกคราว ถ้าใช้วิธีอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ชนะแน่ท่านก็ว่าของท่านท่านเป็นนายทหารใหญ่เก่า ฝ่ายอมาตย์ของพระเจ้าปเสนทิโกศล ได้ยินวิธีรบแผนนี้เข้าชอบใจ ก็เลยเอาไปกราบทูลพระเจ้าแผ่นดินของตัว พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่เลยเอาแผนนี้ไปใช้ในการรบ ก็ปรากฏว่าครั้งสุดท้ายนี่หรือจะเป็นการรบครั้งที่สี่ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็รบชนะ จับตัวพระเจ้าชาตศัตรูได้ด้วย อันนี้ก็เลยเป็นนั้นว่าคราวนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ทำการได้สำเร็จสมดังพระราชาฤทัย จับพระเจ้าชาตศัตรูมาก็บังคับ ขอให้สละราชสมบัติ พระเจ้าชาตศัตรูก็ตกลงต้องยอมสละราชสมบัติ แต่ว่าเพราะเหตุที่เป็นลุงกับหลาน ก็ไม่กล้าฆ่าก็ทำไม่ลงแล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เป็นพุทธศาสนิกชนที่เคร่งครัดด้วย ก็ไว้ชีวิต และเสร็จแล้วเพราะเหตุที่ยอมทำตามพระองค์สั่งพระองค์ก็เลยกลับเป็นโปรด เอาเป็นว่าเอาละ เธอก็เป็นอันว่าแพ้ฉันและฉันก็ทำการสำเร็จก็เลยพระเจ้าปเสนทิโกศลก็มอบราชสมบัติคืนให้อย่างเก่า แล้วไม่เท่านั้นยังให้พระราชธิดาไปอีกองค์หนึ่งด้วย แล้วก็มอบหมู่บ้านในแคว้นกาสีที่ริบกลับคืนมานั้น ให้แก่เจ้าพระเจ้าอชาตศัตรูกลับไปอีก แต่หลังจากนั้นทั้งสองแคว้นนี้ก็สงบก็ไม่รบกันอีกอันนี้ก็เป็นเรื่องราวระหว่างแคว้นโกศล กับแคว้นมคธที่มีความเป็นญาติกัน แต่พระเจ้าอชาตศัตรูนี้ภายหลัง เมื่อพระราชบิดาสวรรคตไปแล้วนี่ก็ รู้สึกสำนึกได้แล้วก็หันมาประพฤติตัวดีแล้วก็ได้กลายเป็นพุทธศาสนิกชนไปด้วยได้นับถือพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้มาเป็นผู้อุปถัมภ์การสังคายนา ครั้งที่หนึ่งที่ถ้ำสัตบรรณคูหาภูเขาเวภารบรรพตนั้น อันนี้เรื่องก็มาเกี่ยวข้องอีกตอนหนึ่งกับแคว้นโกศล คือพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยก็มีเรื่องต่อมาว่า พระองค์นี้อยากเป็นญาติกับพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้ไป ขอเอา ราชธิดาทางด้านแคว้นศากยะ มาเป็นพระมเหสี นี้ทางพระเจ้าแผ่นดินทาง แคว้นศากยะนั้นถือตัวมาก ไม่ยอมแต่งงานกับคนนอกวงของตนเอง ก็เลยไปให้ลูกทาสีมา อันนี้ก็เกิดเรื่องอีกแล้วลูกทาสีนั้น ได้มาเป็นมเหสีเป็นชายาองค์หนึ่งของพระเจ้าปเสนทิโกศล แล้วได้มีโอรสชื่อว่าพระเจ้าวิทูตภะ วิทูตภะนี้ต่อมาได้ไปเยี่ยมญาติที่แคว้นศากยะ แล้วไปรู้ว่า ทางโน้นเขาดูถูกตัวเอง ก็เลยผูกอาฆาตไว้ว่า ได้ขึ้นครองราชย์เมื่อไรก็จะยกทัพไปล้างโคตรศากยะให้หมด นี้เจ้าชายวิทูตภะเนี่ยเพราะความคิดที่ร้อนแรงต้องการจะแก้แค้นของตัวเองเนี่ยก็เลยเป็นเหตุให้ต่อมาก็ชิงราชสมบัติพระเจ้าปเสนทิโกศล ตอนท้ายๆเมื่อพระเจ้าโกศลพระชนมายุได้80พรรษาซึ่งแก่มากแล้วเนี่ย ก็ถูกพระเจ้าวิทูตภะซึ่งเป็นโอรสของพระองค์เองเนี่ยยึดอำนาจในวันที่พระเจ้าโกศลเนี่ยไปเฝ้าพระพุทธเจ้า วันนั้นเสด็จเข้าไปเฝ้าแต่ลำพังพระองค์เอง แล้วก็ได้มอบดาบอาญาสิทธิ์ไว้แก่อำมาตย์ที่ไว้วางพระราชฤทัยอยู่ข้างนอก อำมาตย์คนนี้ก็สมคบกับพระเจ้า วิทูตภะเนี่ยเจ้าตอนนั้นเนี่ยเป็นเจ้าชาย ก็ได้ดาบอาญาสิทธิ์แล้วก็เท่ากับได้รับมอบอำนาจหมดก็เลยกลับไปในเมืองแล้วก็ ขึ้นครองอำนาจไปเลย พระเจ้าโกศลก็หนี จะไปหาพระเจ้าอชาตศัตรูเพื่อไปขอกองทัพมาช่วย นี้เดินทางไป พระองค์ก็ ไปเฉพาะลำพังพระองค์แล้วก็มีรู้จักคนรับใช้เป็นผู้หญิงติดตามไปด้วยคนหนึ่ง ก็ไปด้วยม้าก็เหนื่อยพระวรกายมากอายุก็มากแล้วไปถึงเมืองราชคฤห์เพื่อจะไปขอกำลังจากอชาตศัตรูที่เป็นหลานเพื่อจะมา ชิงเมืองกลับ พอไปถึงเมืองโน้นราชคฤห์ไม่ทันก็ปรากฏว่าค่ำประตูเมืองเขาก็ปิด ในสมัยโบราณนั้นแม้แต่พระเจ้าแผ่นดินของเมืองนั้นเอง ก็เข้าเมืองไม่ได้ถ้าประตูเมืองปิดแล้ว ดังนั้นก็เลยต้องไปนอนไปบรรทมอยู่นอกเมืองก็ไปศาลาพักคนเดินทางหลังหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศลทั้งเหนื่อยพระวรกายจากการวิ่งม้ามาตลอดวันแล้วพระชนมายุก็มากถึง80พรรษา อากาศคืนนั้นก็ปรากฏว่ากลางคืนมันเย็น ก็เลยคืนนั้นเองพระเจ้าปเสนทิโกศลก็สวรรคต ก็ไปเอาลูกชายนี่ก็ยึดอำนาจไปก็ แล้วพระเจ้าอชาตศัตรูนี่ตอนวันรุ่งขึ้นก็ได้ทราบว่าพระเจ้าลุงของพระองค์เองเนี่ยมาสวรรคตอยู่ที่ใกล้ประตูเมือง ก็ไม่รู้จะทำไงได้ก็สิ่งแรกที่จะทำก็คือว่าถวายพระเกียรติ โดยที่อัญเชิญพระศพมาแล้วก็จัดพิธี ถวายพระเพลิงเสร็จสิ้นไป นี่เรื่องของพระเจ้าปเสนทิโกศลก็มีจุดจบ รู้สึกว่าจะไม่ต่างกับพระเจ้าพิมพิสารมากนัก ก็คือโดนถูกโอรสของพระองค์เองนั่นแหละ ฆ่าโดยตรงบ้างโดยอ้อมบ้าง ส่วนพระเจ้าวิทูตภานั้นก็เพราะความแค้นแล้วก็อยากได้อำนาจชิงอำนาจแต่พระราชบิดา ก็ไม่รู้ว่าตัวเองก็พบจุดจบที่ไม่ดีเหมือนกัน ต่อมาพอได้ครองราชสมบัติก็ด้วยความแค้นนะก็รีบจัดทัพเลย จัดทัพยกไปล้างโคตรสักยะ ไปถึงกลางทางตอนนั้นพระพุทธเจ้า ทรงทราบว่าพระเจ้าวิทูตภะยกทัพจะไปรุกรานแคว้นสักยะ ก็พระองค์ก็เห็นว่าควรจะช่วยพระญาติไว้ก่อนก็เสด็จมาประทับ ที่ใต้ร่มไม้แต่ต้นไม้ต้นนั้นมีแต่กิ่งไม่มีใบ อ๋อหรือพระองค์ไปประทับกลางแดดเนี่ยเรื่องงง คือ แล้วพระเจ้าวิฑูฑภะไปถึงก็ ไปพบพระพุทธเจ้าก็เป็นญาติผู้ใหญ่ก็ไม่สามารถจะผ่านไปเฉยๆได้ก็ต้องไปนมัสการแล้วก็ถามว่าพระองค์ทำไมประทับอย่างนี้ พระองค์ก็ตรัสบอกว่าร่มเงาของญาตินั้นเย็นอะไรทำนองนี้ ก็ ทำให้พระเจ้าวิฑูฑภะไม่กล้าก็ต้องถอยทัพกลับ แล้วต่อมาความแค้นพุ่งแรงขึ้นอีกก็ยกทัพไปอีก แล้วไปพบพระพุทธเจ้าอย่างเดิมอีกก็ถอยทัพกลับมาทำอย่างนี้3 ครั้ง พอครั้งที่4พระพุทธเจ้าก็ทรงปลงพระทัยว่าอันนี้เป็นกรรมของสัตว์ซึ่งจะต้องปล่อยให้เป็นไป คือมันไม่สมควรแล้วที่จะไปกั้นกันอยู่อย่างนั้น ก็เลยปล่อยพระเจ้าวิฑูฑภะก็ไปรบ ฆ่าฟันเจ้าสักยะล้มตายเกือบทั้งหมดเลย ที่หนีได้ก็หนีไปหนีไม่ไปได้ก็คงไม่มากเท่าไหร่ ก็แคว้นสักยะก็เลยหมดสิ้นกันตั้งแต่คราวนั้น แต่พระเจ้าวิฑูฑภะพอรบเสร็จ ก็ยกทัพกลับมา ก็ฉลองที่ชัยชนะที่ได้รบชนะ ล้างแค้นของตนได้สมความประสงค์ก็สนุกกันในระหว่างทาง แล้วตอนที่กำลังพักทัพเนี่ยไปพักทัพอยู่ที่ริมแม่น้ำอาจิรวดี ตอนกลางคืนก็ปรากฏว่ามีพายุใหญ่มาแล้วก็น้ำแม่น้ำนั้นได้ท่วมท้นอย่างรวดเร็ว น้ำแม่น้ำในอินเดียนั้นเวลา ท่วมเนี่ยบางสายมันจะท่วมอย่างรวดเร็วจนกระทั่งมันหนีไม่ทันในเมืองไทยนี่ก็มีเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยมากแต่นั้นเขาเป็นมากอย่างรวดเร็วเหลือเกิน ก็ปรากฏว่าน้ำได้ท่วมทัพของพระเจ้าวิฑูฑภะเนี่ย ตายกันเกือบหมดเลย รวมทั้งพระเจ้าวิฑูฑภะเองด้วยก็สิ้นพระชนม์ในครั้งนั้น ก็ไปอ่านว่าพระเจ้าวิฑูฑภะไปล้างโคตรสักยะแก้แค้นให้ตนเองและเสร็จแล้วตนเองก็พบจุดจบที่ไม่ดี ก็เรื่องของแคว้นโกศลก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไงต่อไปหลังจากนี้ จะมารวมกันมาคตตั้งแต่คราวนี้หรือยังไงก็ไม่ทราบชัดนักประวัติศาสตร์ไม่สามารถให้คำตอบที่แน่นอน แต่ก็ ไม่ปรากฏประวัติศาสตร์หลังจากนั้นมาอีก ก็แปลว่าแคว้นมคธพระเจ้าชาตศัตรูก็ครองแคว้นต่อมา และพระเจ้าชาตศัตรูนี้มีโอรสชื่อว่าอุทัยภัททะ ในที่สุดโอรสชื่ออุทัยภัททะนี้ก็ปลงพระชนพระเจ้าชาตศัตรูอีก แล้วอุทัยภัททะนั้นต่อมาก็ถูกโอรสปลงพระชนอีกหรือจะถูกปลงพระชนกันอยู่อย่างนี้7 ชั่วคน จนกระทั่งอำมาตย์นั้นพิจารณาเห็นว่า ราชวงศ์นี้เป็นราชวงศ์ปิตุฆาตคือฆ่าบิดาเรื่อยอย่าเอาไว้เลย พวกอำมาตย์ก็เลยสำเร็จโทษพระเจ้าแผ่นดินองค์สุดท้ายแล้วตั้งวงใหม่ขึ้นมาครองแทน ก็เลยวงพระเจ้าพิมพิสารที่เริ่มปิตุฆาตตั้งแต่สมัยพระเจ้าชาตศัตรูก็สิ้นสุดลง และพระเจ้าแผ่นดินสมัยหลังก็ย้ายเมืองหลวง จากเมืองราชคฤห์ไปที่เมืองปาตลีบุตร ตอนที่พระเจ้าอโศกขึ้นครองราชย์นั้นก็ได้ย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่ปาตลีบุตรแล้วเรื่องที่โยมบอกว่าเมืองปัตตนะนั่นแหละนั่นคือเมืองปาตลีบุตร เป็นเมืองหลวงใหม่ของแคว้นมคธในระยะหลัง แล้วพระเจ้าอโศกมหาราชนี่ก็ตามเรื่องตำนานเท่านักประวัติศาสตร์ค้นได้ว่าเป็นราชวงศ์โมริยะโมริยะนี้ว่าเป็นเชื้อสายศากยะ คือพวกศากยะที่หนีทัพที่หนีจากการถูกลุกลานของพระเจ้าวิทูชภานั่นเองหนีออกไปอยู่ตามเชิงภูเขาหิมพานต์ แล้วต่อมาก็สืบเชื้อสายมาจนถึงพระเจ้าอโศกมหาราชก็กลายเป็นว่าวงศากยะกลับมายิ่งใหญ่ภายหลังอีกครั้งหนึ่ง แล้วพระเจ้าอโศกมหาราชนี่แหละ ก็มาฟื้นฟูส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองขึ้น ในระยะพ.ศ. 200 เศษ อันนี้ก็เป็นเรื่องความหมุนเวียนเปลี่ยนไปมาทางประวัติศาสตร์ อาตมาภาพก็เลยเล่าเรื่อง แคว้นมคธและเรื่องราชคฤห์ที่สัมพันธ์กับแคว้นมคธแห่งเมืองสาวัตถีให้โยมฟังเพื่อจะได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น แต่มีคติอยู่อันหนึ่งนอกจากเรื่องอนิจจังหรือความเปลี่ยนแปลงก็คือว่าเรื่องของอำนาจ ผู้ที่อยู่ในอำนาจเนี่ยจะต้องมีความระแวงระวังอยู่เสมอ แม้ตัวจะประพฤติดีแล้วอย่างพระเจ้าพิมพิสารก็ดีพระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ก็ดีก็เป็นกษัตริย์ที่ทรงมีพระเมตตาธรรมเป็นพุทธศาสนิกชนดำรงอยู่ในธรรมะทั้งสิ้น แต่ว่าเพราะไปครอบครองอำนาจอำนาจนั้น ตัวเองจะทำยังไงก็ตามแต่คนอื่นเขาปรารถนาหมายความว่าสิ่งที่ตนครอบครองอยู่นั้นคนอื่นเขาปรารถนาอยู่ตลอดเวลา เขาไม่ได้ต้องการที่จะทำร้ายพระองค์แต่เขาต้องการสิ่งที่พระองค์ครอบครองผลที่สุดเขาก็ต้องมาทำร้ายพระองค์ด้วยเพื่อจะได้สิ่งที่เขาต้องการนั้น เพราะนั้นผู้ที่มีอำนาจก็ ทำให้ ต้องมีความระแวงอยู่ตลอดเวลาถ้าหากว่าทำใจไม่เป็นก็จะอยู่ด้วยความเป็นทุกข์ ทางธรรมะจึงสอนวิธีการที่จะให้ครอบครองอำนาจอยู่ด้วยความสุขและใช้อำนาจนั้นให้เป็นไปในทางที่มีประโยชน์แก่คนทั่วไปอย่างที่เรียกว่าให้เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่ชนจำนวนมาก อันนี้ก็เป็นคติเกี่ยวกับเรื่องของ ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์สมัยโบราณที่ว่าวงหนึ่งก็ได้รุ่งเรืองและต่อมาก็อาจจะเสื่อมโทรมและก็สูญสิ้นไป และความหมุนเวียนในเรื่องของอำนาจก็เป็นอย่างนี้ตลอดมา คือมีการที่ว่าแย่งชิงอำนาจกัน แล้วก็ผู้ที่แย่งชิงนั้นก็อาจจะประสบ ความพินาศย่อยยับไปด้วยเหตุต่างๆอาจจะมีผู้อื่นมาชิงไปบ้างหรืออาจจะประสบภัยทางธรรมชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เนี่ยถ้าหากว่า ได้พิจารณาตามหลักธรรมแล้วก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องคติธรรมดาของความเป็นไปให้เรารู้เท่าทันและอย่างน้อย ก็ให้ทำใจให้มีความสุขได้ ด้วยความรู้นั้นอนุภาพก็ได้เล่า เรื่องของ เมืองราชคฤห์อันเป็นเมืองหลวงของแคว้นมคธมาก็คิดว่าพอสมควรจะเวลาวันนี้ก็พอเป็นเครื่องประกอบความรู้ของโยม เกี่ยวกับเรื่องดินแดนถิ่นฐานในสมัยพุทธกาลซึ่งได้เคยสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนาก็ขออนุโมทนาโยมเพียงเท่านี้เจริญพร